ก่อนเดี๋ยวเพิ่งแกะ
ถ่าย story
555คืออะไร
ฮ่าฮ่าคือเสียตังค์ไปแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าได้ตัวอะไร
มีความสุขก่อน
เท่าไหร่ละลูก
เราต้องเลือกมุมอะไร
มันก็ได้ปะ
ใช่มันให้กูกดข้าง
เอาเปิดเถอะจะดู จะเฮหรือฮา
ก็อยู่
เฮ้ยเป็นหน้าดำทำไม
อุ้ย
ร้อนอ่ะ
ตรงนี้ เริ่มอย่าง หนึ่งสอง อะไรอีดอก
ครับถ่ายรูป5 นาทีแล้วนี่
อืม
เอามันทุกมุมไปเลย
เราไม่ได้เจอกันบ่อยนะ จบพอ
จบ
สรุปกูหลงลบอันนี้
ถอยไปนู่นถอยไปนู่นถอยไปนู่นแกะไกลๆเออนั่นแหละแกะมา
อีเวนต์เพิ่ง
ลุ้นสีอะไร
ที่ปิงถ่ายคลิปไว้ดิ ตอนแกะเลย
นี่ยังไม่หาย
ไม่ลง story อะนะไม่ได้ลง story
อันไหนอ่ะ
เอาผอมๆนะ
อันไหนอันไหน
โอ้วันนี้
อ่ะอันนี้อ่ะอันนี้ก็ได้อ่ะ
มันชอบแบบคนนั้นนะ
ได้ มึงมันก็ยังดีกว่า
เดี๋ยวมึงกูสับ มาเป็นตาย
แกะแล้วนะ
มึงสิซิมกันให้นะมึงอยู่กันสองคนก็ แกะมามันก็ได้สองคนนั่นแหละ
อ่ะแล้วทำไมคุณต้องแกะแบบนี้อันนี้ด้วยเหรอ
เก็บกล่องนะเก็บกล่องไว้เก็บกล่องไว้
ทำอะไร
อ๋อไม่น่า
ถ้าเปิดมันก็เห็นเลยดิใช่ปะ
ใช่
แล้วการ์ดอยู่ไหนอะฝั่งไหนวะ พี่ปิงหาการ์ดซิอย่าให้พวกหนูเห็นนะ อีเวนต์อย่าเพิ่งให้เขาเอาการ์ด ให้เขาเอาการ์ดออก
อ่ะพี่ปิ๊กก็เห็นตอนเราหยิบการ์ดออก
อ่ะเหรอแกะเลยเหรอ
แกะเลย
อาจจะห้ามดูพี่ปิง
นี่ไงพยายามเก็บไว้ให้
โอ้ยกูละเมื่อยใจเด้ตุ๊กตาตัวนึงใส่เวลาขนาด
สอบ อุ้ย
ผมม่วง
ว่าไม่เห็น
ไม่เห็นได้อะไรกัน
โชว์สิอ้วน
เป็นตัวอีเวนต์อยากได้อ่ะ
ไอ้ตัวนี้
เบนอยากได้ตัวไหนอะลูก
อยากได้ตัวนี้
ล้วงออกมาหน่อยมันอยู่ในกล่องมันไม่เห็น
บี
อ๋อมันเป็นสุ่มเหรอ
มันเป็นเทพธิดาแห่งความรัก
ปิง
เอาอะไร
คือตัวไหนอ่ะ
เป็นตัวม่วงตัวนี้
นี่เหรอ ทำไมเหมือนไม่ใช่
ใช่แต่มันยังไม่ใส่หัวไง มันต้องประกอบเอา
เอาออกมาแกะสิจะได้รู้ อุ้ยล่วงล่วงอะไรล่วง
ใช่ไหม
อยากได้ตัวขาวอ่ะ
ตัวนี้แหละ
มันต้องประกอบ
อุ้ยมันประกอบหัว
ใช่มันต้องประกอบ
กล่องมันไม่พอไงหัวมันถึงได้โดนถอดออก
ประกอบเลยเหรอ
เทพธิดาแห่งความรัก
ปีเราไปถอดถุงออกกัน
เป็นสุ่ม เอาเถอะ
มันไปเอาอะไรอีกอะ
เอาถุง
เอา จักบาทละนี่
ใน Shopee 369ส่งจากจีนอีก7,000อันนี้349
พอกันแหละ
เอาไม่ต้องรอไงอันนั้นรอ ถูกกว่าด้วย
จะเว้นไปเอาถุงมาน่ารักด้วยนั่นทำไมไม่ไปเอามาใส่
แล้วไม่เอาลากเผือกกูล่ะ
สองกล่องได้หนึ่งใบค่ะ
ต่อ
ตัวน้องคอยาวมาก
น้องก็น่ารักอยู่นะมึง
โอ้ยโป๊มากเห็นก้นเลย
สวยออก
แต่ถ้าเป็นตัวขาวจะว้าวกว่านี้
ข้างนั้นได้อันโตโป้พี่น้องเอ้ย
อันนี้เทพธิดาดวงดาวปะ
บี บี ไม่ได้ซื้อถูกใจอีดอกไป
ดีแล้วที่ไม่ ดีแล้วที่ไม่หยิบได้ตัวเดียวกันน่ะสองกล่อง
มันมีโอกาสซ้ำเพราะมันบล็อกแยกแล้ว
เขาบอกมีโอกาสซ้ำมันคือบล็อกเดียว
เอามารวมกัน
แต่อันนี้มันตั้งได้นี่
ตั้งได้
ใช่มันตั้งได้หมดเลย ไม่ใช่ตุ๊กตาล้มลุกเหมือนที่สั่งกันรอบนั้น
ไหนล่ะอีนี่
พี่ปิงมันมีเนี่ยนะ มีน้องมังกรเนี่ยนะ
อ้าวก็สวยอยู่
แน่จริงมึงก็ไปเอามาเองดิ
420 เท่ากับสะพานเหล็ก สะพานเหล็ก400เองแล้วกัน
มันถูกนะ
ขายไม่ออกเลยนะ
ถือว่าถูก ไม่ต้องรอของเลย
สวยนะไหนดูสิ
สั่งใน Shopee รอ
แคบออกน้อย
ตั้ง อาทิตย์หนึ่ง
ใช่อันนี้คือมันคือราคาช็อปนะ
โซกันให้แล้วสูราคาช็อปซื้ออีกที่ล่ะ
อีเวนต์มาซื้ออีกตัวหนึ่ง
ซื้ออีกไหม
อีเวนต์ซื้ออีก โคตรอีเวนต์กลับ
ไปอีกแล้วอีเบนไม่หยุดเว้ย
อีเวนต์มึงหยิบเลยรอบเนี้ย
แกเลือกเยอะแหละมันถึงไม่ได้เบน
เอออีเวนต์ก็อย่าลังเลถ้าเราลังเล
เรื่องยุ่งยุ่งเรื่องยุ่งยุ่งของวัยรุ่น วัยรุ่นบ้าตุ๊กตา แต่ว่าเขาไม่ได้นะ
ไม่ได้
ว่าไม่ได้แล้วผิดใจ
เดี๋ยวงุนงิดเดี๋ยวงุนงิด
เดี๋ยวหงุดหงิดหงุดหงิดแล้วทำไงกัดหูไหมกัดหูไหมมันจะต้องกัดหูเราใช่ไหม ปล่อยมันงั้นนะปล่อยมันปล่อยมัน
เพิ่งรู้จักตัวเดียว เข้าใจ feel ป่ะพี่ปี รู้จักอยู่ตัวเดียวอ่ะใจชอบอันไหนอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้จัก
ไม่จำเป็นตุ๊กตาฉันไม่รู้เรื่องฉันชอบอีบูสุดอย่ามายุ่งกับฉัน
แค่นี้เนี่ยคนอื่นก็ไม่รู้จัก
เอาให้ถูกใจมันไปเลย
เผลอๆได้ทุนคืนเลยนะถ้าได้
อะไรเอาดีๆแล้วถ้าซ้ำล่ะ
ไม่ซ้ำ บี เริ่มเลยนะ
เริ่มอะไรอะ
หนึ่ง สอง
ตอนนี้ต้องการตัวไหนถามก่อน
เราได้สีดำ
มันต้องมีตัวอยู่ในใจสิ
ตัวนี้ มันต้องมี
จะเอา secret
มีแบบว่าอันนี้ไหมสำรองไหมสมมติตัวนี้ไม่ได้อะสำรองมา
ไม่เอาตัวล่างตัวกลางล่าง
กลางล่างอ่ะผมชมพู
หนึ่งสอง
มันต้องได้อย่างแม่ว่าเชื่อสิ ในรถแม่ว่าฟ้าก็ฟ้าเลย
คิดเห็นเหรอ
ตัวแม่
ตัวแม่อุ้ยที่แม่พูด
ตัวแม่
ก็แม่บอกแล้วแม่บอกว่าตุ๊กตาสีฟ้าในรถก็ได้สีฟ้า
ตัว
เฮ้ยสวย
อุ้ยสวย อุ้ยสวยว่ะ
ฉันทายถูกไหมฉันบอกว่าตัวกลางล่าง
อุ้ยสวยว่ะ
ขโมย
ไหนดูอีดอกเอ้าบีมันไม่มีการ์ดเหรอ
มีอยู่นี่
ขอดูการ์ดหน่อย โอ้ยสวยพี่ปิง
ก็มันม้วนมาค่ะ
แกะออกมาดูซิแกะออกมาดูซิ
เหมือนได้ secret อ่ะดอก
ทำไมแม่ทายแม่นทวะ
โพสขาย
ทำไมแอป AirPods มันไม่ขึ้นเตือนเมื่อกี้นี่
สวยนะ
ซื้อกี่อัน
เป็นแบบนางฟ้า
สองกล่องเนี่ย
เกลียดตรงมันพกไปไหนมาไหนไม่ได้อะ
แล้วอีกกล่องหนึ่งอ่ะ
อีบีปล้นไปแล้ว
พกได้
อีห่านี่ปล้นแล้ว อ่ะของผมมันเกิดชาเย็น สวยปะคนที่สวยตั้งได้ปะมึง
ยังได
ได้
้
ตั้งได้แม่ลองตั้งไปแล้วตัวนั้นเลยตั้งได้
โอ้ยตัวนี้สวยอ่ะสวยกับตัวสวยกับตัวคุณม่วง
เห็นไหมแม่บอกแล้วว่าต้องได้ตัวกลาง
ตัวนี้สวย
ตัวล่างกลาง
ก็ซื้ออีกซิแม่จริงอ่ะ
เออกูตัดโดนหัวตีแน่รอบเนี้ย มึงอีคนขายมันวีนเวอร์
อยากได้สองตัวเลยดีกว่า
เออบอกว่าถุงจริงๆให้ไม่ได้นะคะกูเลยบอกแยกกับเพื่อน
เมื่อลูกพาฉันเป็นบ้าอีบูบูบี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  มีสองฝั่งหรือฝั่งเดียวอ่ะ อันนี้ก็คือถ้าจะซื้อตัวไหนก็หยอดตัวนั้นเลย
แม่ไม่ใช่อะไร
ช็อป
ตัวนี้เส้นเลย
เหรอเบน
สกอร์แพนด้าไง
ก็คือจ่ายตังก็ได้เลย
ใช่
ใช่
ราคามันดูตรงไหนอ่ะ
ตัวดู
ราคาที่หน้าตู้
เข้าไปสิ
อ๋อ
จะเอาตู้ไหนก็ไปดู แต่ว่าอีบูแม่อยู่ข้างในสุดเลย
380ใช่ไหมหน้ามันบูดแท้
ใช่ ราคาช็อปเหมือนกันเนี่ยแจ็คสัน 380
อุ้ย ใน Shopee 800
เอ้า บ้านนี่มันราคาช็อป ราคาปกติเลย380เนี่ย
ที่ดอกถูกอ่ะ
โมงสกอร์แพนด้าหมดเกลี้ยงเลยมอลลี่หมดเลยหมดเลย
มึงก็แจ็คสันหวังสิน่ารักนะอีตัวคาบกุหลาบ
เกมออฟทอร์ด
คูโบ นู่นไปดูลาบูบูเท่าไหร่มึงไปดูลาบูบูให้แม่หน่อยเท่าไหร่
แล้วบูบูกูครบสีแล้วอีดอก
ตัวสุดท้าย ไม่ใช่เป็นโมเดลอ่ะ นี่สกาวแพนด้าก็น่ารัก แพงนะ
มาเอาเป็นแบบพวงกุญแจสวย
ไม่มี
ข้างนู้นมีไหมอ่ะ
มีแต่โมเดล พอกุญแจเขาก็เหมากันหมดแล้วไง ลาบูบู
380อีบูด
ไม่ใช่ แม่เอากล่องนี้เลยแจ็คสันหวัง ศิลปินดัง
หืม อีบูบี้แม่สวยกว่า สวยสุดละ แล้วแม่จะดูในตู้
เดี๋ยวว่าเรากดไปขายนะ กดไปขายพี่ปิงกดไปขายใน
พี่ปิง
TikTok นะ
นี่แม่หนูชอบคอนี้
สีส้มเหรอ
เนี่ยไอตัวเนี้ย
อีมัดแกะนอนเอียง
เนี่ย
นี่ใส่เข่า ใส่เข่าม่วงนะ เฮ้ย กรรมเทพ
กูมีตัวนู้นบีตัวที่
มีด้วย
กูมีตัวที่นั่งอยู่อ่ะที่
ตัวนั้นก็น่ารัก
เอาจริงเขาก็ซื้อกันทุกวัยเลยนะเว้ยไม่ได้แค่แต่วัยเด็กวัยไม่เด็กก็ซื้อกันเลยนะเนี่ย
นั่งอยู่ตรงนู้น
ติดว่าขายเลย
เล่นให้สองคน มีอยู่ได้มาเหมือนกัน
เอาไหมเอาไหมซื้อไหมซื้อสิ
ไม่ใช่
มันไม่มีสิแม่เนี่ย
ใช่
มันไม่มีตัวเอาอ่ะ
มันหมดเกลี้ยงเลยเนี่ยมันหมดเกลี้ยงเลยที่อยู่ในตู้โชว์
หนึ่งกล่องมีสองตัว
มาไม่ทันเขาอ่ะ
เหลือแต่อะไรก็ไม่รู้เลย ไม่สวย
ฝั่งนู้นไม่มีเหรอ
ทางนู้นมีไหมวะ
ไม่มีข้างหลัง หลังตู้เฉย
เสียใจนะน้องไปหมดสิทธิ์